สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภานะครับ เราก็จะมาแกล้งแฟนกันนะครับ คนอื่นเขาเซอร์ไพรส์แต่เราจะแกล้งนะครับผม มาติดตามชมกันว่า จะเป็นยังไง มาดูอุปกรณ์กันเลย เราก็จะมีอุปกรณ์สองอย่างนี่เลย เสื้อของมัน เดี๋ยวเราก็จะไป เราก็จะมาจัดสถานที่รอนะครับ อันนี้ เราจะแกล้งว่า นอนกอดกับผู้หญิงอีกคนนะครับ ก็คือ น้องตัวนี้ ส่วนอันนี้กล่องเอาไว้เซอร์ไพรส์นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาซ่อนไว้ก่อน เดี๋ยวผมหาที่ซ่อนอีกที แล้วค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เหมือนผู้หญิงจริงป่ะ เดี๋ยวเรามารอดูปฏิกิริยามันกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง รอติดตามชมตอนต่อไปครับ ตอนนี้ผมก็ปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอเหยื่อมา จะสำเร็จหรือ จะเฟลมาติดตามดูกันนะครับ มันมาแล้วครับทุกคน
เออ เออ อ้าว ทำอะไร
สรุปว่าเราเฟียวนะครับ